เตรียมอุปกรณ์แล้วลงเรือไปเลยครับ
ไป
บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ
อ้าว มันก็หายไปหมด
ก็หลอกหลาย
เดี๋ยวหม่อมฉันจะลงไปนะ ป้าขายทุกวันนี่ขายไก่ลงควนเลย
ให้เขาไปไหว้ ขอพรย่าคอก
แล้วก็โดนเหมือนกันไหมล่ะเอาเหล่าขาวมากิน
ยังไงก็เสสังเหล่ายามาอยู่ดอก
ถูกเหมือนกันอีก
ข้าวสุกแล้วครับ อาหารก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ที่ทิ้งไว้ เดี๋ยวรอยกเตรียมของแล้วก็ไปบริเวณที่ ใกล้ๆกับน้ำครับ ที่จะกินข้าวอะไรตรงนั้นกัน
เออเบิร์ด
เข้าไม่ได้ นี่มันอะไรหรอกดีๆอ่ะมึงเลย
มีอะไร
ล้างน้ำเข้าไป
เออ
มีอะไรน่ารับทานบ้าง
ที่ไหน เขาไปถึงล้างน้ำเข้าไป
ไปไหนดอก
ต้องล้างดอก
ล้างน้ำให้ขี้เถ้ามันออก
เป็นที่เท่าหรือไม่เป็นไรหรอก
กินขี้เถ้าอย่างนี้แหละกรอกได้ไหม
ไม่จะถ่าย
อู้ดิบไหมข่าวไอ้เป้าเอ้ย แต่หมออัญญาดิบ
เอาเด้อ
สุกไหมข้าวเป้า สวยไหมสวยไหมสิ หมอสนาม ไส้กรอก ไส้กรอกสูตรเด็ดขุนขี้เถ้า ไก่ย่าง กับข้าว
ป่า
มากินข้าวป่าด้วยกันได้จ้า
เนาะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ พี่กิน
<laughs>
อ้าว
ฝนมาแล้วกำลังกินลงมือ มากินข้าวป่า
มาเที่ยวไงได้ฟิวผู้ประสบภัยจ้ะ
กับข้าวหลังจาก ฝนตกหนัก ไก่เผา
ไก่ย่าง
งับ
ฝนแรงแรงมาเที่ยวไงมาเที่ยวไงได้ feel ผู้ประสบภัยนะเอ็น ไก่ย่างแต่ไก่ย่าง
ผู้น้ำแดงโลเลยเนาะน้ำแดงโลเลยนี่นะน้ำอย่างแดงโลเลยเนาะ